สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 TV เนาะครับเนาะนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB เซมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันสวีทโบดาซ่านะครับผมแม่ก็ ทุน 300,000เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะงัดทั้งงัดไปที่ bet 3,000 เลยแล้วกันนะครับก็มีท่านผู้ชมอยากดูมา จะจัดให้ดูนะครับก็จัด spin ที่ 300,000 ลุยครับผม ไม้ 300,000 ไปเลยนะครับผมหวังแรงนี่เสียไปแล้วนะครับขอมาแก้มือเน้นๆอีกทีแล้วกันนะครับผมนะกับสวีทโบดาเกือ <laughs> เอาดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับแล้วก็คนนอนยังไม่ทันเตือนนะครับ ไม่ 300,000 พี่น้องเอ้ยมา บีได้ BM แท้ละมือนี่ สวยงามเอาละไง combo ตอนนี้ combo ตอนนี้ เบาเกิน 1,500 คูณ ยังไม่เต็มเคียงนะครับผม ไม้สูงสุดเลยนะครับผมนะไม้ 300,000 เนี่ยเอา 1,200 คูณเข้าไปนั่นนะ ยังบ่เต็มเคียงเลยเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ได้ขึ้นมา 66,000 แล้วครับผม เอาแล้วเอาแล้วสวยงาม combo ตอนนี้ combo ตอนนี้โอ้ย combo ตอนนี้ combo ตอนนี้โอ้ยคูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน คูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน เอาตีนะครับผม 10,000 คูณ 12 ก็เติมเกี่ยวกับผมเอากราบข้าวครับกราบข้าวสวยงาม เรียบร้อยครับผมจบข้อรอดนะครับผมเปิดไม้แรกแหกมานะครับโดนไป100,000 <laughs> โอ้ยเหลืออยู่ 200,000 พี่น้องเลย มาขอขยับเบ็ดหน่อยละกันละครับผมนะ คือสูบอะไรดอก อะ 180,000ลุยครับผม นั่งซึมเลยพี่น้องนั่งซึมเลยนะครับผมนะ นึกว่าเปิดเรียกจะใส่ BM ให้ผมแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆนะเพี้ยนเหลือ 180,000 สุดท้ายแล้วนะเพี้ยน เฮ้ยเฮ้ย เริ่มบ่มันแล้วครับผมเริ่มบ่มันแล้วครับผมกับสวีทโบดาซ่านะครับผมนะเริ่มไม่มันแล้วนะครับผมตอนนี้สวยงาม combo ตอนนี้ combo ตอนนี้โอ้ย combo ตอนนี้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 โอ้ยคุณหมื่นคุณแสนคุณล้าน คุณหมื่นคุณแสนคุณล้าน เอาได้อยู่นะครับผม 7,000 คูณเท่าไหร่ไปแล้วนะคูณ 20ก็เกี่ยวกับผมเอากราบข้าวครับกราบข้าวสวยงาม คืนทุนก่อนคืนทุนก่อนอันดับแรกนะครับผมค่อยๆตีขึ้นไปค่อยๆตีขึ้นไปไม่เรียกเขาพลาดไม่เป็นไร แต่อย่าไม้ที่สองพลาดนะครับผมไม้ที่สองพลาดได้จบเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมเจ๊งข้อล่ออีกหนึ่งเทียนะครับผมได้ขึ้น150,000 บาทที่เหนียว เอา 180,000 สุดท้ายเขาก็ต้องย่ำตัวอีกครับผมแม่ อะไรครับเนี่ยจัดสปินไปสวงไม้ไม่ได้กำไรสักไม้เลยนะครับผมนะ ตายแล้ว <laughs> แม่ลุยกันต่อครับผม สวย ขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องโอ้ยขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง ขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง ขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง มา 7,000 คูณเท่าไหร่เข้าไปแล้วนะ 7,000 คูณ 17 ก็ เกี่ยวกับเพิ่มเอากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม เน้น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  เน้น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 อุ่นเน้นจริงนะครับผมนะ สวย ขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่องโอ้ยขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง 1,300 คูณ 2พี่น้องเอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับผม สวย ขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง เอ้ยนั่นแหละขบวนต่อเนื่องไปอีก เอ้ยขบวนต่อเนื่องขบวนต่อเนื่อง เอา 3,500 คูณ 10ก็เกี่ยวกับเพิ่มเอากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม เลยขึ้นมา160,000แล้วครับผมตอนนี้ มันเป็นตาที่ได้กำไรบ่นี่สวย คูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน เสียขวาง <laughs> เสียขวางเบิด คือผมเล่นสวีทโบนัสซ่าบ่ขึ้นแล้วติว่าพี่น้อง แต่ก่อนเล่นขึ้นดีดีนะครับเดี๋ยวนี้เล่นบ่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอาจังไหนไม่นี่เขาก็ได้กำไรนะครับผมนะ แต่ต้องเอา300,000เขาขึ้นกว่านะครับทุนเรามา300,000นะครับอย่าลืม โอ้โห พี่ดอกเอ้ย ได้มาหมื่นกว่าอ่ะเหลือ200,000เดี๋ยวเราจัดสปินอีกครับผม น้ำมันอีกเริ่มหัวร้อนแล้วครับผมตอนนี้ กับสวีทโบนักเกอร์ <laughs> สังนะครับผม เอ้ย เน้นๆหน่อยเพี้ยนเริ่มซีเรียสแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้อะไรครับเนี่ย นั่นแหละ combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องไปอีก โอ้ 1,800 คูณ 14นะครับก็ สวย combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่อง โอ้ยได้อยู่นะครับผมเอา 2,700 คูณ 37ก็ เกี่ยวกับเพิ่มเอากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงามไปขึ้นมา130,000แล้วครับผม เหลือ50,000คืนทุน สวย เหลืออีก50,000คืนทุน คืนสวยๆงามๆเนี่ยเด้ออย่าขี่ไล่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวีทบัวตะเกือ สวยเขาบัวตอนนี้เขาบัวตอนนี้ คือผมเล่นสวีทบัวตะเกือไม่ขึ้นเลยนะครับผมเอาอันนี้ก็เจ๊งอีกนะครับผมนะ หัวจะได้กำไรมาไม่เดี๋ยวเราก็เจ๊งอีกนะครับผมเดี๋ยว160,000แล้วบัดทีนี้แม่ขยับตัวครับผม 1,500จะสปีดที่150,000ลุยครับผม โอ้ย มืดตึบนะครับผมหน้ามืดตึบนะครับผมหน้ามืดไปหลายทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้เหรียญสวีทบัวเกลือบ่ขึ้นเลยข่อย สงสัยมันจะเกลืออีหลีละมั้งข่อยว่านี่ เพราะวังเลี้ยงนี่ข่อยก็เหรียญไปแล้วนะครับผมก็เกลือเน้นๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้มาใส่ไม้หนักดูนะครับผม ใส่ไม้หนักก็เกลือเหมือนเดิม แล้วมันจะเอายังไงต่อนะครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าจบแบบนี้ไม่เอานะเพี้ยน สวยงาม ขบวนตอนนี้ขบวนตอนนี้โอ้ยคูณหมื่นคูณแสนคูณล้านสวยงามคูณหมื่นคูณแสนคูณล้านสวยคูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน โอ้ยได้แค่คูณหาพี่ดอกเอ้ยเอฟเก็บกระเพิ่มเอากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม เฮ้ยเฮ้ย อู้บังวังหันนี่ถ้าคูณลอยตุกลงมาเนี่ยยิ้มเปี้ยนเลยนะครับผมนะ โอ้ เรียบร้อยดีนะครับผมก็เจ๊งอีกตามเคยนะครับผม โอ้เหลือ150,000สุดท้ายไหมจัดอีกครับผมลุยมันอีก เอาไม่สุดท้ายแล้วครับพี่น้องไอ้แตกบ่แตกข่อยก็ปืนนี้ละละบาทที่เนี่ย อีเละไม่สุดท้ายแล้วครับผม มันบ่แตกเลยเมีย ตั้งแต่เหรียญมาได้กำไรอยู่ไม่เดียวนะครับลอกนั้นเจ๊งเจ๊งเอาเจ๊งเอานะครับผมนะ สวย เยี่ยม นั่นแหละครับผมคอมโบตัวนี้ โอ้ คอมโบตัวนี้คอมโบตัวนี้โอ้ คอมโบตัวนี้ โอ้ยสวยงามคอมโบตัวนี้ น้ำตาจะไหลนะครับผม สวยแล้ว เยี่ยม เยี่ยม สวยเลยสวยเลยโอ้ยสวีทโบนะเกลือ เรียบร้อยครับผม หน้ามืดไปหนึ่งเทนะครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมอ่ะโอเคครับผม ก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะทุน300,000นะครับเหลือ17,000นะครับคงจะไม่ตามแล้วนะครับผมนะคงจะตามไม่ทันแล้วนะครับ17,000 <laughs> ยอมโอเคครับผมคนไหนยังไม่นอนนะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับเนาะส่วนตัวข่อยขอตัวนอนก่อนเด้อนะครับผมที่นอนหลับบูนะครับผม <laughs> เอาไปเอาข้ามุย